ไอ้รีบทำรีบทำรีบทำรีบเอามันกลับไอ้หนามปักหัวใจเอ้ยโอเคโอเคเฮ้ยโอเคเสร็จแล้วฉันเอาสองอย่างอะใส่ไว้ในแม่น้ำเรียบร้อยที่เหลือแกก็แค่รีบเดินเข้าไปในแม่น้ำแล้วก็กลับยุคของแกไปซะ
อืม ยังไงขอบใจเองมากนะ ขอบใจทุกคนเลย
เออ อืม ว่าไปแล้วก็ใจหายเหมือนกันเนาะ ได้รู้จักเรียมแล้วอ่ะ ก็จะต้องจากกันแบบว่าไม่ได้พบกันอีกเลยอ่ะ
โอ้ยจะไปใจหงใจหายอะไรกับมันให้มันกลับยุคมันไปอะดีแล้วไปรีบไปแล้วรีบไปฉันจะได้อยู่กันเหมือนเดิมสักที
โอ้ยแมน
อืม ข้าขอบใจเองมากนะแมน แม้ว่าเองจะเป็นคนยังไงอ่ะ ข้าก็ดูออกว่าเองก็เป็นคนดีเหมือนกัน เองอ่ะก็ต้องได้พบเจอคนที่ดีเป็นแน่
เออ เออไม่ต้องอวยพรฉันเว้ยยังไงฉันก็ไม่ชอบแกหรอกรีบกลับเมืองแกไปไป
เอ่อ คิม เองเหมือนกัน ข้าก็ต้องขอบใจเองนะ
อืมไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ยังไงนายอ่ะ ถ้าสามารถกลับมาได้อ่ะ ก็มาเที่ยวกับพวกฉันบ้างนะ
ถ้าข้าสามารถกลับมาได้ ถ้าข้าสามารถช่วยแม่ดาหลาออกมาได้ ข้าจะพาแม่ดาหลามาขอบคุณพวกเจ้าด้วยนะ
อืม ฉันเองก็อยากเห็นเหมือนกัน ว่าแม่ดาหลาของนายอ่ะจะสวยขนาดไหน
ถ้าเองอยากรู้อ่ะ เองดูมะนาวก็ได้ มะนาวอะก็สวยพอๆกับแม่ดาราของข้าเลย
โอ
เออเออ้
ย
ไอ้พอได้แล้วเว้ยถึงเวลาของแกแล้วรีบกลับไปได้แล้วจะอะไรนักหนาเนี่ยเดี๋ยวก็อยู่ยาวหรอกมึงอ่ะไปไปได้แล้วไปฉันทำให้ทุกอย่างขนาดนี้ละแกแค่เดินก้าวลงไปแม่น้ำก็จบแล้วเรื่องทุกอย่างก็จบแล้วกลับบ้านของแกไปไปหาเมียของแกไป
อืม งั้นข้าไปแล้วนะ ขอบใจพวกเจ้าทุกคนยิ่งนัก
เออไปเลยเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
เอาไปห้ามมันทำไมอ่ะ
นี่จะไปจริงๆแล้วเหรอ
เออ อืม ข้าจะไปแล้วนะ
นี่นายกำลังจะไปแบบจะไม่กลับมาอีกแล้วเหรอ
เออ ข้าก็ไม่รู้หรอกว่าข้าจะได้กลับมาหรือไม่ ถ้ากลับมาได้ ข้าเองก็อยากจะกลับมา
กลับมาไม่ได้แล้วเว้ย
แมนเงียบ
เออแล้วถ้ากลับมาไม่ได้ล่ะ
ถ้าข้ากลับมาไม่ได้ ข้าก็จะคิดถึงเอง และคิดถึงพวกเองทุกคนนะ
นี่สรุปแล้วอ่ะนายก็กำลังจะไปแบบจะไม่กลับมาอีกแล้วใช่ไหม
เออ ข้าคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นแหละ
งั้นก็ดี งั้นก่อนที่นายจะไปอ่ะฉันก็ขอพูดอะไรให้มันหมดไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องค้างคากันอีกอ่ะ
อืม ก็ดี
เออ คือ ฉัน ฉันรู้สึกว่า ฉัน ฉัน ฉันชอบนายนะ เงียบ ฉัน ฉันชอบนายอ่ะ ไม่รู้หรอกว่าชอบเพราะอะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าชอบตอนไหน รู้แค่ว่าพอถึงตอนนี้แล้ว รู้สึกไม่อยากให้นายกลับไปอ่ะ แต่ ฉันเข้าใจนะ ว่านายอ่ะจะต้องกลับไปอยู่แล้วอ่ะ เพราะว่านายมีคนที่จะต้องไปหานี่ ฉันแค่อยากจะพูดอ่ะ ฉันไม่ได้อยากให้นายต้องอยู่กับฉันหรอก นายก็ต้องกลับไปหาคนของนายอยู่แล้วอ่ะ
มะนาว
ไม่ต้องพูดหรอก ไปเถอะ นายไปเถอะ ฉันไม่เป็นไร ฉันไม่ได้ต้องการอะไรอ่ะ ฉันแค่อยากบอกเฉยๆ แค่อยากบอกว่าชอบนาย ฉันไม่อยากให้นายไปนะ แต่ก็ไปเถอะ นาย นายจะไปอยู่แล้วนี่
มะนาว ก่อนจะไป ข้าเองก็คิดเหมือนกับเองนะ แต่เองกับข้า เราอยู่ห่างกันแสนไกล ถ้าในยุคข้า ดาหลาคือคู่ของข้า ก็แสดงว่าในยุคนี้ เองก็มีคู่ของเองเหมือนกัน เพราะอย่างนั้น แม้ว่าข้าจะจากไป เองก็จะอยู่ในใจข้านะ ข้าไปก่อนนะ แม่มะนาว
ให้เธอกลับมา แค่อยากให้รู้ไว้ว่าฉันยังคิดถึง ทุกเวลาและห่วงคำ
เออ
เอ้า
เออ
เอ้ย ทำไมมันลงน้ำแล้วมันไม่ไป
เออ ข้า
มันอยู่ที่เดิม
ย้อนเวลากลับหรือยังอะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
เออ
เออ
ชิบหายแล้วกู
ทำไม ข้าถึงไม่ย้อนล่ะ
หืม
<laughs> ไอ้พวกเด็กโง่ ใครมันจะไปย้อนเวลาได้วะถามจริง เรื่องแบบนี้เชื่อไปได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ย ให้เงินมันตั้งเยอะ หวานหมูแล้วกู
ไม่นะ อย่าบอกว่า
นี่พวกเราโดนอาจารย์นั่นหลอกเหรอ
ฮะ แสดงว่าข้าก็กลับไปบ้านเมืองในอดีตของข้าไม่ได้
ก็แสดงว่าเรื่องทั้งหมดทำมาสูญเปล่า กูทำเพื่ออะไรวะเนี่ย
เอ้า ถ้าอย่างนั้นต่อจากนี้อ่ะเลียมก็ต้องอยู่กับเราที่นี่อะดิ
ก็ในเมื่อข้ากลับอดีตไม่ได้ แล้วข้าจะไปอยู่ที่ไหนดีล่ะ
อย่าบอกนะ อย่าพูดคำนั้นออกมา ข้าเจ็บ แกก็ยังอยู่กับมะนาวกันเด้อฮะ
เฮ้ยแมน นั่นมันคำของเขา
ฉันอยากพูดบ้างเพื่อจะหลอกมันมัน
เออ มะนาว
เอ้ย แล้วอย่างนี้ที่มะนาวสารภาพรักไปเมื่อกี้ มันก็
<laughs> ก็ เขินกันฟรีเลยดิ โอ้ยเจ็บปวด
เออเออคือว่า
มะนาว ที่เธอพูดเมื่อกี้มัน
เออฉันฉันว่าฉันลืมตากผ้าฉันกลับไปตากผ้าก่อนนะ
เออ เดี๋ยวนี่เจ้ารอข้าด้วยสิ
นี่แหละนะเป็นตัวรองร้องไห้ตลอดเลยกูเมื่อไหร่ฟ้ามันจะสร้างให้กูเป็นพระเอกบ้างวะเนี่ย
ก็นายอ่ะไปเล่นกับนางเอกคนอื่นไง บางทีอ่ะนายก็อาจจะเป็นพระเอกสำหรับคนอื่นอยู่ก็ได้นะ
เออ นี่ คิม
เออฉันก็หมายถึงว่านายก็ต้องตามหานางเอกของนายให้เจออ่ะ
อืม ก็ ดูไปดูมาเธอก็ขาวดีเหมือนกันนะน่าได้อยู่อะ
เอ้ยไอ้แมน
<laughs> หยอกเล่นนะฉันกับแกเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานจะเปลี่ยนได้ยังไงอะเนาะ
เออเออก็ใช่ดิก็นายมันคิดกับฉันแค่เพื่อนนี่
ใช่ฉันคิดกับเธอแค่เพื่อน
รู้แล้วนะไม่ต้องย้ำหรอก
แต่ แค่ตอนนี้นะ
เออ
ไม่รู้ว่า อนาคตต่อจากนี้ จะคิดว่าอะไรอ่ะ
เออหมหมายความว่ายังไงอ่ะ
ก็หมายความว่า ตอนเนี้ยคิดแค่เพื่อนแต่วันพรุ่งนี้อ่ะก็ อยากจะคิดมากกว่านี้แล้วอ่ะ
เออ
สุดท้ายแล้วพอมองดูดีๆอ่ะ ก็มีแค่เธอไม่ใช่หรอที่อยู่ข้างฉันตลอดเลยสุดท้ายแล้วเวลาที่ฉันได้อยู่กับเธอมันก็มีความสุขเหมือนกันอ่ะ
เออพูดบ้าอะไรของแกเนี่ยฉันหิวแล้วฉันขอกินเห็ดเล่นนะ
เอางั้นฉันกินด้วยดิ
เอออืมอืม
ไหนอยู่ไหนนะ
โอ้ย
<coughs> พอกินไปปุ๊บ มาปั๊บ
เออแมน นายรู้สึกเหมือนฉันไหมอ่ะ
ฉันว่าใช่นะฉันว่าฉันรู้สึกเหมือนเธอแต่เธอรู้สึกเหมือนฉันใช่ไหม
เออฉันก็คิดว่าฉันรู้สึกเหมือนนายอ่ะ
<laughs> ถ้าเรารู้สึกเหมือนกันถ้างั้นก็นู่นไหมเล่นน้ำกันดำน้ำนะ
อืมโอเคดำลึกๆนะ
<laughs> มาเร็วมาเร็ว
เออ เออนั่งด้วยคนนะ
เออ เอออืม
อืม เออ ข้าว่า นั่งตรงนี้ดีกว่า
เออคือคือคือว่า
ข้าคิดแบบนั้นจริงๆนะ
เออ คิดอะไรเหรอ
ก็ ที่บอกว่าชอบเจ้าไง
อ๋อ เออเออคือว่า
แล้ว ที่เองพูดอ่ะ เองพูดจริงหรือไม่หรือว่าเองแค่หยอกข้าเล่น
จะบ้าเหรอเรื่องแบบนี้ใครจะมาหยอกกันเล่น
งั้นก็แสดงว่าเองอ่ะ รักข้าจริงๆใช่ไหม
เออ ก็ก็บอกไปหมดแล้วนี่จะถามทำไมอีกเล่า
<laughs> ข้าอยากจะถามเพื่อให้แน่ใจว่าโลกใบเนี้ยข้ายังมีใครสักคน ที่ข้ายังรักเขาได้อยู่เพราะว่าถ้าเกิดว่าข้าไม่มีแล้วอ่ะข้าก็คงไม่มีเหตุผลอะไรที่ข้าจะอยู่บนโลกนี้อีก
เอ้ยพูดอะไรบ้าๆแบบนั้นเล่า
นี่ ข้าว่าเจ้าอ่ะต้องเป็นแม่ดาหลาที่กลับชาติมาเกิดแน่เลย
หืมดูหนังมากไปไหมฮะ
หนัง หนังคืออะไรหรือ
โอ้ยนี่ยุคนายมันมีอะไรดูบ้างเนี่ยมันไม่มีอะไรสนุกสนุกดูกันบ้างเลยเหรอ
อืม ยุคของข้าก็มี nnext The Series กับ nnext ที่ทำให้คนดูเขามีความสุขน่ะ
โอ้มีตั้งแต่ยุคนั้นมาจนถึงยุคนี้เลยเหรอเนี่ยเออแต่ฉันอะไม่รู้หรอกนะว่าฉันเป็นแม่ดาหลาอะไรของนายไหมอะแต่ รู้แค่ว่าฉันอะชอบนาย เหมือนกับแม่ดาหลาอะไรของนายนั่นละมั้ง
<laughs> งั้นข้าเองอ่ะก็รักเจ้าเหมือนที่ข้ารักแม่ดาหลาเลยนะ
เออแต่ต่อจากเนี้ยไม่มีแม่ดาหลาอะไรของนายแล้วนะมีแค่ฉันคนเดียวเข้าใจไหม
<laughs> ข้าเข้าใจแล้ว
ถ้าเข้าใจแล้วก็ดี
ว่าแต่เองอ่ะจ่ายให้ข้าหรือยัง
ฮะ ค่าค่าอะไรอ่ะ
ก็ค่านั้นไง
ฮะฉันต้องจ่ายค่าอะไร
ก็ ข้ารักเองนะ
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน จะไม่ต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือ